แต่ก่อนอื่นแกก็จงเอานี่ไปก่อนเถอะ นั่นมัน นี่แกมันมีศาสตราวุธระดับเต๋าดั้งเดิมด้วยเหรอ อะไรกัน เกิดกลัวขึ้นมาหรือไง ถึงแกจะมีศาสตราวุธระดับเต๋าดั้งเดิมแล้วมันจะทำไมกัน เอาไว้ทำลายการป้องกันของข้าก็ได้ เอ้ย เอาไว้ทำลายการป้องกันของข้าได้ก่อนค่อยโม้เถอะแก ตายซะ โลกใต้พิภพที่สลาย โลกใต้พิภพที่รายล้อมไปด้วยความมืดสลายไปแล้ว ศาสตราวุธของจักรพรรดิ ไอ้หนูนี่มันเป็นใครกันเนี่ย นอกจากมันจะหลอมเกล็ดมังกรเข้าไปไว้ในกายแล้ว ก็ยังมีศาสตราวุธของจักรพรรดิในครอบครองอีกด้วยนะ การโจมตีของมันไม่เพียงแต่จะทำลายโลกใต้พิภพรายล้อมไปด้วยความมืดของข้าไปแต่ หลังจากการทำลายที่เหลืออยู่กำลังสร้างความเสียหายทั้งกายและเส้นชีพจรของข้า โชคยังดีที่ความแข็งแกร่งของมันต่ำเกินไปเลยสำแดงพลังเต็มที่ของศาสตราวุธของจักรพรรดิออกมาไม่ได้น่ะ พี่หยินข้างหลัง คราวนี้อะไรอีกล่ะ แย่แล้ว สถานที่แห่งนี้มันกำลังจะพังลงมาแล้ว ในเมื่อพวกเราจับพวกมันมาแบบเป็นๆไม่ได้ พวกมันทั้งหมดก็ต้องตายอยู่ที่นี่แหละ อย่าหวังเลย แกคิดจะเร่งความเร็วในการสลายตัวของวิถีแห่งแสงดาวด้วยเหรอ เอ๊ะ แสงดาวเหรอ อย่างใคร แม้คนอื่นๆจะแยกกันไปจากข้า แต่ข้าก็ไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้ว ยังไงซะ พวกเขาทั้งห้าคนก็ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละ และข้าเองก็ได้ใช้พลังปราณเพื่อนำทางพวกเขามาหากันด้วย ฉะนั้นแล้วพวกเขาเองก็คงไม่หลงทางอยู่ในความว่างเปล่ากันแน่ ลู่เหยียนและเสี่ยวเสี่ยวเองก็แยกจากกันและจากข้าไปอีก ลู่เหยียนเป็นศาสตราวิญญาณที่มีความนึกคิด เป็นสมบัติที่ใครก็เอาไปไม่ได้ด้วย ในขณะที่เสี่ยวเสี่ยวนั้นก็มีรูปร่างและความสามารถเฉพาะตัวอยู่ ถึงแม้พวกมันจะจับเขาไปได้ก็คงเอาไปเป็นทาสไม่ได้ ก็คงเอาไปเป็นทาสแน่ โถเว้ย ข้าต้องรีบฟื้นตัวโดยเร็วที่สุด ถึงจะกังวลเรื่องของพวกเขาไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก แต่ว่าที่นี่มันคือแดนดาราใช่ไหมเนี่ย ภาพแบบนี้คงหาดูในห้วงดาราไม่ได้แน่นอน แปลกแฮะ ข้าสามารถรับรู้ถึงทิศทางที่ห้วงดารานั้นตั้งอยู่ได้ด้วย ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างที่คอยเชื่อมต่อข้าเอาไว้กับห้วงดาราอย่างเหนียวแน่นแน่เลย ทำให้ข้าสามารถรับรู้ถึงบ้านของตนได้ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดแบบนี้เนี่ย หรือว่ามันจะเป็นเพราะว่า เข้าไปดูข้างในห้วงทะเลวิญญาณของข้าดีกว่า มันเป็นเพราะแผนที่ดวงดาราจริงๆด้วย ตอนนี้รูปร่างของมันก็เหมือนกับฝุ่นดาวที่ข้าเห็นในท้องฟ้า ราวดวงท้องฟ้าพราวดาวของข้างบนนั่นเลยหรือว่าฝุ่นดาวพวกนั้นก็จะเป็นห้วงดาราอื่นๆกันนะ นี่มันมีอยู่แทบไม่หวาดไม่ไหวเลยนะเนี่ย และหากแต่ละอันเป็นตัวแทนของห้วงดาราต่างๆ แล้วล่ะก็โลกที่มองเห็นได้ทั้งที่หมดนั้นก็นับว่ามีขนาดที่น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกิน ฮึๆ ไม่นึกเลยนะเนี่ย ว่าแผนที่ดวงดาราจะทำให้ข้าสามารถรับรู้ถึงที่ตั้งของบ้านเกิดในแดนดาราแบบนี้ได้ จริงสิ ในห้วงดาราของข้าแล้ว ข้าก็สามารถดึงเอาพลังของดาวเงามาคอยเกื้อหนุนและยกระดับความแข็งแกร่งได้ด้วยการนึกถึงเลยนี่ หากมาอยู่ในแดนดาราแบบนี้ ข้าก็จะยังใช้ชีวิตสะดวกแบบนี้ได้ไหมนะ ส่งสติกลับเข้าไปในร่างกาย ฮึๆ ขอลองหน่อยเถอะ นี่มันเป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ย แต่ทว่า อาจจะเป็นเพราะระยะทางมันไกลไป แสงดาราก็เลยอ่อนเกินไปด้วย ความแข็งแกร่งของข้ามันแทบไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด ในเมื่อมันไร้ประโยชน์ ข้าก็ต้องตัดการเชื่อมต่อไปดีกว่า หากปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดเจนนี่ยังคงดำเนินต่อไปอีกแล้วก็ มันก็คงดึงดูดความสนใจที่ไม่ต้องการมาให้แน่ แล้วอีกอย่างพลังแห่งดวงดาราที่นี่เองก็หนาแน่นมากด้วย อย่างมากก็คงใช้เวลาไม่กี่วันที่ข้าจะฟื้นคืนกลับไปถึงจุดสูงสุดแน่ นั่นใครกัน เจ้าเองเหรอ ตายซะเถอะ เดี๋ยวสิ ระหว่างพวกเรามันมีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่นะ แล้วมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดแบบไหนกันล่ะ หยุดเถอะนะ ในสภาพปัจจุบันของเจ้าแล้ว ขืนเจ้ายังออกแรงแบบนี้อยู่อีก มีแต่จะทำให้เจ้าบะ จะมีแต่จะ มีแต่จะจำ มีแต่จะทำให้บาดแผลมันแย่ลงไปอีกนะ แม้จะอยู่ในสภาพแบบนี้ เขาก็ยังแข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้เลย เขามันไม่ธรรมดาจริงๆด้วย ไม่แปลกเลยที่เขายังเอาชีวิตรอดมาจากการโจมตีของพี่หยินได้แบบนี้น่ะ พวกเรามาคุยกันได้หรือยัง หากเจ้าคิดจะพูดเรื่องไร้สาระนักก็ว่ามาเลยเถอะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราก่อนหน้านี้นั้นข้าไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นหรอกนะ ข้าก็แค่โดนบังคับให้ต้องทำแบบนั้นน่ะ ก่อนอื่นก็ขอให้เจ้าได้แนะนำตัวเองก่อนเถอะ ก็ขอให้ข้าได้แนะนำตัวเองก่อนเถอะ ข้านั้นมีนามว่าหลิวเซียนหยุนน่ะ ข้าอย่างใคร งั้นก็พี่หยางสินะ ให้ข้าได้อธิบายเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยเถอะ แม้ว่าข้าและพี่หยินนั้นจะมาจากมหาห้วงดาราที่ว่างเปล่า ที่เปล่าเปลี่ยวเหมือนกัน พวกเราก็ไม่ได้มาจากนิกายเดียวกันอยู่ดี และยังไม่ใช่สหายกันอีกด้วย ข้าไม่อาจจะขัดคำสั่งของเขาได้ แล้วยังถูกบังคับให้ต้องมาสู้กับสหายของเจ้าอีก สำหรับเรื่องนั้นแล้ว ข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะ หากแค่ขอโทษแล้วมันหายกัน พวกเราทั้งคู่จะบ่มเพาะไปเพื่ออะไรกันเล่า หืม ยาวชะมุด เจ้าอยากจะคิดยังไงก็เชิญ ตอนนี้พี่หยินเองก็ไม่อยู่นี่แล้ว ข้าเองก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้าเขาและทำตัวขัดต่อหลักการของตนเองอีกแล้ว ข้าก็เลยคิดว่าทางที่ดีพวกเราก็มาดีกันไว้เถอะ ทั้งเจ้าและข้าต่างมาจากห้วงดาราที่ต่ำกว่า เป็นพวกหน้าใหม่ในแดนดารานี้เลย อย่างนี้แล้วก็มาร่วมมือกันไว้จะไม่ดีกว่าหรือไง ข้าเองก็ไม่อยากออกท่องไปทั่วแดนดาราคนเดียวด้วย ยังไงซะแดนดารานี่ก็นับว่าอันตรายกว่าห้วงดาราด้วยสิ เจ้าพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับแดนดารานี่ด้วยเหรอ ข้าเองก็ไม่ได้รู้อะไรมากนักหรอก แต่อย่างน้อยก็คงรู้มากกว่าเจ้าแน่ เจ้าเองก็รู้ว่าห้วงดาราของพวกข้ามันโดนปิดกั้นเอาไว้มานานกว่าหมื่นปีนี่ แบบนี้แล้วพวกข้าก็ย่อมขาดข้อมูลอยู่แล้วล่ะ หากพี่หยางอยากจะรู้ในสิ่งที่ข้ารู้แล้วก็ ข้าก็บอกให้ได้นะ นับว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจที่ข้ายินดีมอบให้ก็แล้วกัน ข้าเองก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรๆด้วยสิ แล้วนี่เจ้าหาที่นี่เจอได้ยังไงกัน ข้าโผล่มาจากรอยแยกของช่องว่างที่อยู่ใกล้ๆที่นี่แหละ แล้วก็ดันไปเห็นลำแสงดาวพุ่งมาจากทางทิศนั้น ก็เลยคิดว่าคงมีสมบัติอะไรสักอย่างปรากฏขึ้นมาแน่ ก็เลยออกมาดูนี่แหละ แต่กลับมาเจอพี่หยางกำลังพักรักษาตัวอยู่แทนซะได้ งั้นเราก็หาที่อื่นเพื่อมาพูดคุยกันจะดีกว่า ข้าเห็นด้วยเลย การกระทำก่อนหน้านี้ของข้ามันประมาทไปจริงๆนั่นแหละ โชคยังดีที่มีแค่หลิวเซียนหยุน โดนดึงดูด หากมันเป็นศัตรูที่แสน จะแข็งแกร่งแล้วล่ะก็ ผลที่ตามมาก็คงกลายเป็นหายนะแน่ ข้ามีคำถามที่อยากจะถามกับเจ้าอยู่น่ะ พี่หยางเชิญถามมาได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้พวกเรามันเป็นศัตรูกันแท้ๆ แล้วทำไมเจ้า ถึงได้คิดจะมาร่วมมือกับข้ากัน เพราะข้าคิดว่าพี่หยางนั้นไม่ใช่คนนิสัยชั่วช้าแต่กลับดูน่าเชื่อถือมากกว่าน่ะสิ ข้าเองก็ไม่ใช่สาวน้อยแล้วด้วย หลังอยู่มานานหลายปีข้าเองก็มองคนออกแล้วนะ การกระทำก่อนหน้านี้ของพี่หยาง ในวิถีแห่งแสงดาวนั้น ข้าก็ได้เฝ้ามองอยู่ทั้งหมด ข้าก็เลยคิดว่าพี่นั้นคือบุรุษที่เปี่ยมไปด้วย ใจรักในความถูกต้องแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่านั้น พี่เองก็นับว่ามีความสามารถสูงมาก โห ในเมื่อเจ้ามันเป็น อิสตรี ผู้ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา ขืนข้ายังเอาแต่สงสัยเจ้าอยู่ ก็คงเป็น พวกใจแคบแน่ เจ้าและข้ามาร่วมมือกันได้ก็ เจ้าและข้ามาร่วมมือกันก็ได้ แล้วข้าก็ต้องการรู้เกี่ยวกับแดนดาราอีกด้วย แต่เจ้าเองก็จงจำเอาไว้ ให้ดีด้วยว่า หากวันใดวันหนึ่งเจ้ามันกล้าแทงข้างหลังข้าแล้วล่ะก็ ข้าก็จะให้เจ้าได้เจอกับประสบการณ์ที่มันเลวร้ายยิ่งกว่าการตายเอง เจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ข้าเองก็ไม่ใช่คนชอบหักหลังผู้อื่นด้วย อย่างนั้นก็ดี ฉะนั้นแล้วก็สรุปได้ว่าเขตแดนที่อยู่เหนือขึ้นไปจากระดับการจุติของราชัน ก็คือ ระดับเต๋าดั้งเดิม และที่อยู่เหนือจากระดับเต๋าดั้งเดิมขึ้นไปก็คือระดับจักรพรรดิ ใช่ไหม อืม มีเพียงเมื่อฉีของผู้บ่มเพาะได้ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้วขึ้นไปอีก ไปถึงเขตแดนถัดไป เท่านั้นที่สามารถทะลวงขั้นเขตแดนระดับ การจุติของราชันได้ และ เมื่อได้ทำความเข้าใจแล้วเขตแดน ไปถึงจนจุดสูงสุด จนไปแตะความแข็งแกร่งของหลักเกณฑ์ที่สูงกว่า หรือเรียกอีกอย่างว่า ความแข็งแกร่งของกฎเกณฑ์ จึงจะสามารถทะลวงขั้นสู่เขตแดนระดับเต๋าดั้งเดิมและ ใช้การ พลังแบบนั้นได้อีกด้วย ความแข็งแกร่ง ของหลักเกณฑ์ พี่หยางเองก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปล่ะ แม้กระทั่งปรมาจารย์ ในระดับเต๋าดั้งเดิมเองก็ยังใช้ความแข็งแกร่งของหลักเกณฑ์ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วข้าเองก็ยังได้ยิน มาว่ามีเพียงผู้ที่ไป ถึงยังเขตแดนระดับจักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถควบคุมความแข็งแกร่งของหลักเกณฑ์ได้ ทำให้ความนึกคิดของพวกเขานั้นกลายเป็นจริง และสั่งการโลกด้วยเจตนารมณ์ของตนเองได้เลยล่ะ และแน่นอนว่าการทำความเข้าใจหลักเกณฑ์เป็นเพียงความสามารถ เป็นความต้องการพื้นฐานในการทะลวงขั้นสู่เขตแดนระดับเต๋าดั้งเดิม ส่วนเงื่อนไข จำเป็นอื่นๆ นั้นก็คือ คนคนนั้นจำเป็นต้องแปรเปลี่ยนพลังฉีในกาย ให้เป็นฉีดั้งเดิมนั่นแหละ ฉีดั้งเดิมเหรอ นั่นคือ ชื่อเรียกของพลังใหม่ในร่างกายของพวกเราสินะ ถูกต้อง ระดับที่อยู่เหนือกว่าพลังฉีขึ้นไป ก็คือฉีดั้งเดิม พี่หยางเองก็คงจะรู้สึกได้แล้วว่าพลังใหม่นี้ ใกล้รากฐานของพี่หยางมาก อีกด้วย ดังนั้นแล้วแหล่งต้นกำเนิด นี้จึงเรียกกันว่าฉีดั้งเดิมนั่นเอง ที่แสงดาวพวกนั้นสามารถทำได้ก็คือช่วยในการเปลี่ยนแปลพลังฉีในร่างกายของเขตแดนระดับการจุติของราชัน ไปเป็นฉีดั้งเดิม ฉะนั้น ยิ่งคน คนนั้น ดูดกลืนแสงดาวเข้าไปได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีเลยล่ะ งั้นหลังอยู่ที่ นั่นมานานกว่า5 ปี เจ้าเองก็สำเร็จในการแปรเปลี่ยนความแข็งแกร่งแล้วใช่ไหม พี่หยางจะคิดง่ายเกินไปแล้วนะ แม้พวกเรา จะอยู่นั่นมาถึง5 ปีก็จริง แต่เวลาทั้งหมดที่พวกเราทำการดูดกลืนแสงดาวเข้าไปนั้น ยังน้อยกว่า2 เดือนอีกด้วย เวลาส่วนที่เหลือพวกเราต่างก็หมดไปกับ การซ่อนตัวอยู่ในโลกใต้พิภพ ที่รายล้อมไปด้วยความมืดนะ โลกใต้พิภพที่รายล้อมไปด้วยความมืด มันคือศาสตราวุธสายป้องกันที่พี่หยินใช้น่ะ ศาสตราวุธระดับเต๋าดั้งเดิมนั่นเอง หากไม่ใช่เพราะมันแล้ว พวกเราเองก็คงโดนขับออกมาจากวิถีแห่งแสงดาวตั้งนานแล้วล่ะ ทำไมเจ้าถึงว่ามาอย่างนั้นล่ะ เวลานานที่สุดที่คนคนหนึ่งจะอยู่ในวิถีแห่งแสงดาวได้ก็คือ2 เดือน เมื่อใดที่เวลานั้นหมดลง พวกเขาก็จะโดนหลักเกณฑ์ของวิถีแห่งแสงดาวปฏิเสธและถูกบังคับให้ออกมา ลำแสงแสงดาวในวิถีแห่งแสงดาวนั่นสามารถยกระดับการแปรเปลี่ยนของพลังฉีไปเป็นฉีดั้งเดิมได้ ฉะนั้นยิ่งดูดกลืนมาได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นแหละ หรือพูดได้ว่าปรมาจารย์ดารานั้นได้เปรียบกว่าใครเพื่อน เพราะแหล่งกำเนิดพลังของเขา ดวงดาราเลยล่ะ เพราะแห่งกำเนิดพลังของดาวดาราล่ะ ซึ่งมันช่วยยกระดับความเกี่ยวข้องกับลำแสงดาวเหล่านั้น ทำให้ความเร็วที่ปรมาจารย์ดาราดูดกลืนพวกมันเข้าไปนั้นเร็วกว่าผู้บ่มเพาะทั่วๆไปนั่นเอง ข้าเข้าใจแล้ว แปลกจัง ไม่ใช่ว่าพี่หยางเองก็เป็นปรมาจารย์ดาราหรอกเหรอ อย่างนั้นแล้วทำไมพี่ถึงไม่เปล่งแสงดาวออกมากัน พูดอะไรของเจ้าน่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ครั้งแรกที่ปรมาจารย์ดาราเข้ามายังแดนดารานั้น เพราะพวกเขาเหล่านั้นได้ทำการดูดกลืนแสงดาวจากวิถีแห่งดาวแห่งแสงดาวเข้าไปมากเกินไป พวกเขาก็เลยเปล่งแสงดาวอ่อนๆออกมาจากกายน่ะ แสงที่เปล่งมานั้นเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นของพิเศษเฉพาะปรมาจารย์ดาราแต่ว่า หรือว่า ต้องใช่แน่ๆ เป็นเจ้าดอกบัวหลอมวิญญาณนี่เองที่แสดงที่แสงดาวมันพากันไปอยู่รอบตัวของมันน่ะ หรือว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับวิถีแห่งแสงดาวนั้นแตกสลายไปกัน ก็อาจจะนะ ยังไงซะ แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ เมื่อไม่มีการเปล่งแสงดาวแบบนี้ พี่หยางเองก็คงปลอดภัยขึ้นอีกเยอะแน่ ทำไมกันล่ะ เพราะแหล่งพลังแห่งดวงดาราไงล่ะ การที่พี่หยินเล็งเล่นงานเจ้า ก็เพราะเขาต้องการฉกเอาแหล่งพลังแห่งดวงดารามาจากเจ้านั่นแหละ ในแดนดาราแล้ว แหล่งพลังแห่งดวงดารานั้นนับว่าเป็นสมบัติหาได้ยากยิ่งผู้บ่มเพาะซึ่งมีแหล่งพลังของดวงดาราอยู่นั้น สามารถสัมผัสถึงหลักเกณฑ์ของโลกได้ง่ายยิ่งขึ้นและทะลวงขึ้นไปสู่เขตแดนระดับเต่าดั้งเดิมและระดับจักรพรรดิได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เพราะอย่างนี้แล้วใครๆก็เลยอยากได้แหล่งพลังแห่งดวงดารากันทั้งนั้นแหละ แย่แล้วสิ มีอะไรเหรอ สหายของข้าน่ะ หากที่หลิวเซียนหยุนว่ามาคือเรื่องจริงแล้วล่ะก็ ตอนนี้ไออู่ก็คงอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน การแตกสลายของวิถีแห่งแสงดาวทำเอาทุกคนพากันถูกรอยแยกของช่องว่างดูดเข้าไปกันหมด อย่างนี้แล้ว เจ้าเองก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากภาวนาให้สหายของเจ้านั้นโชคดีก็แล้วกัน แม้เป้าหมายในการบ่มเพาะของปรมาจารย์ดาราจะง่ายกว่า หากเขาได้ไปเจอกับปรมาจารย์ผู้มีจิตใจดีแล้วล่ะก็ ก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นวาสนาของเขาแล้วนั่นแหละ ปรมาจารย์ดาราจากห้วงดาราที่ต่ำกว่าต่างก็มีค่ายิ่งนัก และมีศักยภาพอีกด้วย หากสหายเจ้าไปเจอกับปรมาจารย์ที่ถูกที่ควรแล้วล่ะก็ ก็มีโอกาสที่เขาจะได้ไปเป็นลูกศิษย์ของคนผู้นั้นอย่างมากเลยล่ะ อย่างนั้นแล้วนิกายใหญ่ๆเองก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะดึงคนอย่างเจ้าและสหายของเจ้าไปเป็นศิษย์เพื่อฝึกฝนเลย เรื่องจริงเหรอ จริงสิ ในแดนดารานี่เอง ก็มีเขตแดนระดับจักรพรรดิสูงสุดอยู่ถึง10คนเลยนะ และยังมีข่าวลืออีกว่า6ใน10คนนั้นก็ล้วนแต่มาจากห้วงดาราชั้นล่างทั้งนั้นเลย และทุกคนก็ยังเป็นปรมาจารย์ดาราอีกด้วย ระดับจักรพรรดิขั้นสูงสุด10คน พวกเขาเป็นใครกัน นี่หยางเย่เองก็จะถูกนับเป็นหนึ่งในปรมาจารย์เหล่านั้นด้วยหรือเปล่านะ ข้าเองก็ไม่รู้หรอก ทุกสิ่งที่ข้ารู้เกี่ยวกับแดนดาราก็ล้วนแล้วแต่มาจากพี่หยินทั้งสิ้น และนิกายโลหิต เอ้ยและนิกายโลกใต้พิภพของเขาเองก็มีรากฐาน ก็มีฐานหลักอยู่ในแดนดารานี้ด้วย ฉะนั้นแล้วเขาเองก็ย่อมรู้อะไรๆมากกว่าแน่ เท่าที่ข้ารู้ก็คือระดับจักรพรรดิขั้นสูงสุดทั้ง10คนนั้นต่างก็เป็นคนที่สามารถสั่นคลอนโลกและครอบครองความแข็งแกร่งที่พวกเราก็ทำได้แค่เพียงแค่แหงนมองอีกด้วย สักวันหนึ่งพี่หยางเองก็อาจจะไปได้สูงแบบนั้นก็ได้ ส่วนข้านั้น แค่สักวันได้บ่มเพาะไปจนถึงระดับจักรพรรดิได้ก็นับว่าเหลือเกินพอแล้วล่ะ อย่ามักน้อยนักสิ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไงหรอกนะ บางทีสักวันหนึ่ง เจ้าเองก็อาจจะทะยานจากพื้นดินไปสู่ท้องฟ้าเข้าก็ได้ งั้นข้าเองก็คงต้องขอยืมคำอวยพรของพี่หยางใช้แล้วสิ มีอะไรขึ้นเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ มีคนกำลังมาทางนี้ ฮึ หนูสองตัว อย่างพวกเจ้านี่ ระมัดระวังตัวแจ๋เลยนะ
ใครที่อยากโดเนทสามารถโดเนทได้ที่ True Money ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ